หลับเขานอนกันหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วอะค่ะ กลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่า แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มันก็กลัวไงแต่ว่าถ้าแบบ ไลฟ์ TikTok อะ เราถ้าพูดอะไรไปเรื่อยมันก็อาจจะลืมได้ หนูไม่ได้เปิดไฟด้วยแหละเราก็เดินออกไปตรงที่ถนนอะ แต่ที่บ้านอะมีกล้องอยู่นะคะแต่ว่า มันก็อายอยู่อะถ้าหนูเอามาเอามาลงใน story ให้พี่ดูอะ แต่ถ้าเอามาลงบางช็อตได้ก็อาจจะเอามาลงให้ดูนะตอนหนูวิ่งอะจะล้มอะ หรือว่าหนูหูฝาดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าหนูอะได้ยินนะได้ยินแบบเสียงชัดเลยอะ กลัวไม่พูดแล้ว ตอนแรกหนูนัดทุกคนไว้อะว่าจะมาไลฟ์ตอนห้าทุ่มสี่สิบแต่ว่าหนูไปกินข้าวมาแล้วหนูก็ หนูก็เดินไปข้างนอก ออกเดินออกจากบ้านไปก็ เดินไปเยอะอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นแบบว่า บ้านหนูมันจะเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มๆอะค่ะเป็นกลุ่มๆบ้านกันเป็นญาติๆแล้วหนูก็เดินไปใช่ไหม หนูเดินกลับมา หนูก็ได้ยิน ตอนแรกหนูได้ยินเป็นแบบเสียงอันนี้ก่อน เราค่อยได้ยินเสียงเหมือนคนแต่ว่าไม่ใช่ เพราะมันไม่มีรถแล้วมันก็ไม่มีใครเลยเพราะว่าเขาหลับกันหมดแล้วอะแล้วหนูก็ไม่ได้เปิดไฟด้วยแหละจริงๆอะ แต่ว่า มันน่าจะมีนี่อยู่แหละ เพราะว่ากล้องบ้านหนูมันเป็นแบบว่าเป็นภาพแบบว่าบันทึกข่าวไว้อะมันสามารถดูย้อนหลังได้ แล้วหนูเล่าให้เพื่อนฟังหนูบอกว่ามึงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อนบอกว่าให้ล็อกบ้านดีๆ ทุกคนมันมันไม่ใช่แบบไอ้นี่อะ ทุกคนเข้าใจหนูไหมมันมันมัน shot feel อะหนูหนูเล่าให้ฟังว่าเออเจอแบบนี้แบบนี้มานะเพื่อนบอกว่าเออล็อกบ้านดีๆเอา มัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออส ถ้าถ้าถ้าไลฟ์ตอนกลางวันอะอาจจะเล่าให้ฟังนะแต่ว่าตอน เล่าให้ฟังนะแต่ว่าตอนนี้ มันตอนนี้ถ้าเล่าแล้วเดี๋ยวคิด คิดไปเองอีก ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมมาดึกจังวันนี้มาไลฟ์รอบที่สองค่ะวันนี้แบมนอนดึกค่ะว่าจะนอนสักตีสอง ดูแลตัวเองด้วยค่ะพี่หนูว่าถามว่ากลัวไหม กลัวผีมากกว่ากลัวคนอีก คนก็น่ากลัวแต่ผีก็น่ากลัวกว่า อุ้ยหนูไม่พูดแหละทุกคนหนูชวนพูดเรื่องอื่น ดีนะหนูวิ่งวิ่งก่อนอะถ้าหนูไม่วิ่งแล้วหนูหันกลับไอ้นี่นะจบเลยอะ ทานข้าวยังเอ่ย เนี่ยแหละค่ะหนูหนูออกไปกินข้าวจนหนูไอ้นี่ ถ้าหนูไม่วิ่งนี่หนูจบเลยนะ พี่กลัวคนมากกว่า คนหนูก็กลัวเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้หนูก็กลัว อ๋อ พี่พี่โยก ปลอบใจหนูหน่อยหนูไม่รู้ว่าหนูคิดไปเองไหม แต่หนูก็กลัว ทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี่หยกไม่ง่วงนอนเหรอคะพี่ออสไม่ง่วงนอนเหรอ พี่อิดไม่ง่วงนอนเหรอคะ ทำเป็นเล่นไปพูดว่าไม่มีในโลก ไม่จริงเลยอันเนี้ยหนูขอ หนูขอเถียงขาดใจเลยอะว่า ไม่จริงเลย ตอน ญาติหนูเสีย หนูไม่ได้คิดไปเองนะอุ้ยหนูไม่อยากเล่าอะ เล่าไม่ได้ทุกคนมันจริงๆอะมันเล่า มันมันถ้าไม่เห็นคือไม่มีไม่จริง หนูขอเถียงขาดใจเลยว่า ว่า ว่ามีจริงๆถ้าหนูไม่เคยเห็นถ้าหนูไม่เคยเจอหนูจะไม่กลัวหรอกแต่หนูเล่าไม่ได้จริงๆหนูเคยพูดแล้วว่าหนูอะเคยเคยเห็นเคยเห็นหนูเคยพูดหลายรอบแล้วแต่หนูอะยังไม่มีโอกาสมาเล่าให้ฟังเพราะว่า คือเวลาหนูไลฟ์อะหนูไลฟ์ตอนกลางคืนอะ แล้ว แล้วเวลาหนูนอนอะหนูอยู่คนเดียวแล้วหนูจะชอบปิดไฟทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าแบบตอนคืนไม่อยากเปิดอะไรอะ แบบ ไม่รู้จะเปิดทำไม เปิดเพื่อความปลอดภัยก็ได้ เปิดแบบเปิดนอกบ้านอะแต่ในบ้านหนูไม่อยากเปิด ถ้าหนู มาเป็นหน้าเลยอะ จริงนะพี่ หนูหนูพูดเรื่องจริงนะ ทุกวันนี้ยังมีรูปภาพอยู่เลยที่ถ่ายติดอะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยเล่า ถ้ามีโอกาสค่อยมาเล่าให้ฟังตอนกลางวันนะคะ โกดและอันเนี้ย อันเนี้ยโกดเลยอะ ค่ะ หนูพูดเรื่องหนูพูดเรื่องจริงค่ะ ตอนช่วง หนูอยู่คนเดียวอะหนูไม่อยากพูดอะ ใช่ค่ะแล้วแต่ความเชื่อคนด้วยค่ะพี่โยกแต่ว่า แต่ว่าแบมอะเคยไอ้นี่ไงเคยแบบเป็นประสบการณ์อะคือ มันเป็นภาพถ่ายติดอะ